สวัสดีค่ะวันนี้เจอกับครูพัดศรีครั้งนะคะวันนี้คุณครูพัดศรีก็มีนิทานมาฝากค่ะเด็กๆอยากฟังนิทานเรื่องอะไรคะ วันนี้คุณครูพัดศรีมีนิทานเรื่องเบิ้มแมวใหญ่ กับจ้อยแมวเล็กมาฝากค่ะไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่องเบิ้มแมวใหญ่กับจ้อยแมวเล็ก เช้านี้อากาศแจ่มใสเบิ้มแมวใหญ่ชวนจ้อยแมวเล็ก ไปตกปลา เบิ้มหิ้วถังน้ำใบใหญ่ฉันจะเอาไปใส่ปลาตัวใหญ่ๆจ้อยหิ้วถังน้ำใบเล็กฉันจะเอาไป ใส่ปลาตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ได้ทั้งนั้น เบิ้มใช้เบ็ดคันใหญ่ฉันจะตกปลาให้ได้ตัวใหญ่ๆ จ้อยใช้เบ็ดคันเล็กฉันจะตกปลาให้ได้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ได้ทั้งนั้น เบิ้มตกปลาได้หนึ่งตัวว้า ปลาตัวเล็กจังไม่เอาดีกว่า เบิ้มอยากได้แต่ปลาตัวใหญ่จึงปล่อยปลาตัวเล็กลงน้ำไป จ้อยตกปลาได้หนึ่งตัวชัยโยตกปลาได้แล้ว ได้ปลาตัวเล็กก็ไม่เป็นไร เบิ้มมองดูถังน้ำใบใหญ่ไม่มีปลาสักตัวไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตกปลาตัวใหญ่ได้แน่ๆจ้อยมองดูถังน้ำใบเล็กมีปลาตัวเล็กหนึ่งตัวไม่เป็นไรได้ปลาตัวเล็กก็ยังดีนะ ต่อมาไม่นานเบิ้มตกปลาได้อีกหนึ่งตัวแต่ ได้ปลาตัวเล็กอีกแล้วไม่เอาดีกว่า เบิ้มอยากได้แต่ปลาตัวใหญ่ จึงปล่อยปลาตัวเล็กลงน้ำไปอีก จ้อยตกปลาตัวเล็กได้เหมือนกัน ไม่เป็นไรได้ปลาตัวเล็กอีกแล้วก็ยังดีนะ เวลาผ่านไปจนถึงบ่าย เบิ้มยังตกปลาไม่ได้เลยสักตัว คราวนี้เบิ้มคิดว่า ถ้าตกได้ปลาตัวเล็กก็ไม่เป็นไร ส่วนจ้อยตกปลาตัวเล็กได้อีกสองตัว ไม่เป็นไรได้ปลาตัวเล็กก็ยังดีนะ ถึงเวลาเย็นแล้ว เบิ้มก็ยังตกปลาไม่ได้สักตัว ทั้งปลาตัวใหญ่และปลาตัวเล็ก ฮือฮือแง่แง่แล้วฉันจะเอาอะไรไปทำเป็นอาหารเย็นล่ะ จ้อยมองดูปลาในถังน้ำของตัวเอง อืม ฉันคิดออกแล้วล่ะว่าจะช่วยเบิ้มยังไง จ้อยแบ่งปลาตัวเล็กในถังใบเล็กของตัวเอง ใส่ถังใบใหญ่ของเบิ้ม เอาละ ตอนนี้เบิ้มก็มีปลาอยู่ในถังเหมือนฉันแล้วไง เบิ้มดีใจมากที่มีปลาไปทำเป็นอาหารเย็น จ้อยก็ดีใจมากที่แบ่งปลาให้เบิ้ม ถังใบใหญ่ของเบิ้มมีปลาตัวเล็กสองตัว ถังใบเล็กของจ้อยก็มีปลาตัวเล็กสองตัว พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เบิ้มถือถังใบใหญ่ใส่ปลาตัวเล็ก จ้อยถือถังใบเล็กใส่ปลาตัวเล็ก ทั้งสองเดินกลับบ้านอย่างมีความสุข นิทานเรื่องเบิ้มแมวใหญ่กับจ้อยแมวเล็กก็จบลงแล้วนะคะ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะ คุณครูพัดศรีฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพัดศรีนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องคุณครูพัดศรีชาแนลค่ะสำหรับวันนี้ ครูพัดศรีกับเพื่อนๆ ที่น่ารัก ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย